สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่องเกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาติทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนเกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาติอีกแปลงนะครับ ที่ตำบลศรีวิชัยอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครนะครับ ตอนนี้เราก็ดูดอกกระเจียวสวยๆนะครับผม ที่สวนเยอะแยะนะครับ ก็ มีสี แบบสดๆเลยแล้วก็สีชมพู สวยงามนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาชมนะครับภายในสวน ตรงนี้ก็จะปลูกมันสำปะหลังนะครับ เดี๋ยวจะพาชมรอบๆนะครับ ผมเก็บบรรยากาศ นานๆจะได้มาอัปเดตให้ เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ตรงนี้เป็นไผ่เก้าดาวนะครับไผ่เก้าดาวที่เอามาปลูกไว้ มาดูว่าความเจริญเติบโตของมันจะ สวยงามขนาดไหนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ปลูกไผ่แทนเป็นโซนนี้ไปนะครับ ก็แซมด้วยไม้ป่า เดี๋ยวปีหน้าตรงนี้ก็จะ ปลูกต้นไม้ให้เต็มพื้นที่นะครับ ก็จะวางระบบน้ำนิดหน่อย นะครับ ข้างๆสวนตัวนี้เป็น ดอกอะไรไม่รู้นะครับ NR หรือเปล่า นะครับ ดอกกระเจียวสวยๆนะครับ กระเจียวเยอะนะครับที่นี่กระเจียวเยอะ ต้นกระเจียวทั้งนั้นเลยนะครับ โซนนี้มันสำปะหลังสวยนะครับ ตอนแรกปลูกยูคานะครับเนี่ยหรือยูคาออก ก็ว่าจะลงไม้ป่า นะครับ สวยบรรยากาศ เดี๋ยวพาชมดอกไม้สวยๆนะครับ นี่ดอกกระเจียวนู่นนะครับ เต็มไปหมดเลยครับ มีแต่ต้นกระเจียว ภาพอาจจะเอ็นเอียงนิดหน่อยนะครับ เพราะว่า จับโทรศัพท์มือเดียวนะครับ นี่ครับดอกไม้สวยงามเลยนะครับโผล่พ้นจาก ต้นหญ้า บรรยากาศข้างเคียงนะครับ ยังไม่ได้มาฝังแนวรั้วนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูต้นอินทผลัมที่ปลูกไว้ ครั้งที่แล้วนะครับ ก็ ไม่รู้ยัง อยู่ดีสบายหรือเปล่า พื้นที่อาจจะรกหน่อยนะครับผม รกมากเลยแหละ เพราะว่า ไม่มีคนเข้ามาดูแลนะครับ ก็ต้องเดินบุกป่าฝ่าดง อาศัยความเคยชินพื้นที่ใส่รองเท้าบูทเอา ไม่รู้ว่าคันนี้ได้ปลูกหรือเปล่านะครับ 1 2 3 4 5 เดินมาดูก่อนว่าได้ปลูกไว้หรือเปล่าเพราะว่าไม่ได้ทำสัญลักษณ์ โซนนี้ไม่แน่ใจนะครับ ไม่เห็นเลยก็เดี๋ยวกลับถอย ก็ไปดูโซนนู้นนะครับ ตัวนี้เป็นหญ้าคานะครับผมเนี่ยหญ้าคา เดี๋ยวก็ต้องเอาต้นไม้ใหญ่มาคุมมัน เอาต้นไม้ใหญ่มาคุม เดี๋ยวเราก็จะไปคันนี้ยาวไปเลย โอเคขึ้นมาแล้ว กำลังมองหาก่อนน่าจะอยู่โซนนี้ ต้นแรกน่าอยู่ตรงนี้ แต่มองหาไม่เจอ นะ อ๋อนี่นะครับ นี่ดงหญ้ากำลังพักฟื้นนะครับผม ก็ปล่อยให้เป็นธรรมชาติไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมาวางระบบน้ำก่อน ค่อยว่ากันนะครับเนี่ยอยู่ในดงหญ้าเลยนะครับ ปล่อยให้เป็นธรรมชาติไปก่อน อยู่แบบธรรมชาติไปก่อนนะครับให้ดูแลตัวเองไปก่อน เดี๋ยวพฤศจิกาค่อยว่ากัน นะครับก็ น่าจะลากเดินอยู่นะครับเพราะว่ามีการแทงยอดใหม่ขึ้นมาน่าจะลากเดินอยู่ นี่ครับ อินทผลัมในดงหญ้านะครับ นะครับผม ก็น่าจะ ลากเดินเรียบร้อย นี่นะครับ มีการแทงยอดใหม่ออกมา ก็หวังว่าจะ ไม่ต้องซื้อกินละ กินแค่นี้ก็ไม่หมดนะครับ 20-30 ต้น ติดลูกสัก2ต้นนี่ก็ กินไม่หมดแล้วนี่สวยนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับผม สำหรับต้น อินทผลัม ไม่รู้สุดท้ายหรือยังนะครับ หรือจะมีอีกนี่ มีอีกนะครับ ตัวนี้ต้นเล็กนะครับนี่ต้นเล็ก น่าจะสุดแค่นี้ โอเคเดี๋ยวก็จะผ่าดงหญ้า ตัวนี้เขาเรียกหญ้าคอมมิวนิสต์นะครับ ก็สวยงามเลย ก็ ตอนแรกว่าจะปลูกทุเรียน ก็เอารถมาขุดร่องนะครับยกร่อง เพราะปลูกทุเรียนมันต้องใช้งบประมาณมากแล้วก็มีการดูแล แต่ว่า เราไม่ได้ดูแล ก็ยกร่องไว้แล้วก็ไม่ได้มาปลูกนะครับ คิดไปคิดมา ก็ คำนวณผิด คำนวณกำลังตัวเองผิดไปหน่อยนะครับผม ถ้าตอนแรก ถ้าไม่คิดจะปลูกทุเรียนก็คงจะรื้อเฉพาะต้นยูคาลิปตัสออกมันก็จะมีเหลือไม้ป่าอย่างนี้นะครับที่ผมลงเหลือไว้เนี่ย ถ้าเขาไม่โค่นทิ้งหมดนะครับ ถ้าแมคโครไม่เอาออกหมดเนี่ยก็เยอะนะครับถือว่าเยอะอยู่นะครับในส่วนของ ต้นไม้ป่าพวกต้นประดู่ต้น กรุงนะครับ ต้นกรุงต้นไม้แดงอะไรเงี้ยแล้วก็ต้นไม้หลากหลายสายพันธุ์นะครับ ก็เยอะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับมันกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้ ตอนแรกว่าจะลงทุเรียน นี่นะครับหญ้ารกหมดแล้ว ก็ถ้าเกิดว่ามาก็ ต้องใช้ ความเพียรนิดนึงนะครับถ้าจะมาพัฒนาอีกครั้ง เพราะหญ้ามันขึ้นเต็มแล้วในร่องน้ำเราก็ไม่ปล่อยทิ้งว่างนะครับปลูกยูคาลิปตัสไป แต่ไม่ค่อยสวยนะครับยูคาลิปตัสตรงนี้ ไม่ค่อยสวย เนี่ยครับบนคันบ่อเราก็ปลูกมันไว้ปีแรกนะครับก็ยังหลงเหลืออยู่เนี่ย ครับหลงเหลืออยู่ ยูคาลิปตัสไม่เขียวเลยนะครับแดง ก็ยังมีหลงขึ้นมาเหมือนกันนะครับยูคาลิปตัสนี่ต้นเก่าก็ คงไว้เผื่อ ได้ใช้เนื้อไม้มันได้ใช้งาน นี่ประดู่สวยๆนะครับประดู่ มีต้นประดู่มีต้นพยอม มีมันป่านะครับตรงนี้ เถามันป่านะครับมันเสา เถามันเสา แล้วก็มีต้นเนี่ยต้นอะไรไม่รู้นะครับ ก็จะเป็นสมุนไพรเหมือนกัน หญ้าที่มันขึ้นตรงนี้ก็ ถือว่าให้มันเป็นระบบนิเวศไปนะครับ เดี๋ยวมันก็จะเป็นย่อยสลาย เป็นปุ๋ยไปในอนาคต แล้วก็คุมหน้าดินนะครับ ยูคาลิปตัส ตะไคร้ที่ปลูกไว้ก็สวยนะครับ แต่กินไม่ทัน เรายกไว้5ร่องนะครับเนี่ย5ร่อง ตกร่อง ตกร่อง โอ้ ตายว่าจะ นี่ครับลงร่องนี้พอดี โอ้โห ยวบลงเลย กับดัก ร่องนี้มีน้ำหน่อย ร่องนี้มีน้ำขัง เป็นน้ำซับน้ำซึมนะครับ ตรงนี้มันเยอะเลย ทุลักทุเลเลยครับ ดงป่า โอ้มีน้ำไม่นี่ด้วย ต้นน้ำอะไรไม่รู้นะครับน้ำ บุกป่าฝ่าดง อึ๊บ อึ๊บโอ้โห มาแล้วออกมาแล้ว เดี๋ยว ก่อน ต้น อะไร เดี๋ยวนะครับแป๊บนึง กฐินเทพานะครับต้นนี้กฐินเทพา ปลูกไว้เยอะอยู่นะครับตรงนี้ ก็ ตายหมดนะครับ ดูแล้วน่าจะตายหมด ต้นไหนไม่ตายมันก็จะโผล่ อึ๊บโอ้ ทุลักทุเลนะครับคลิปนี้ ทุลักทุเลมากเลย นี่ครับกฐินเทพา นี่ต้นหนึ่ง รอดสัก5ต้นนี้ก็ โอ้แล้วนะครับ5-6ต้น โอ้ โห มาแล้วครับทะลุ ตัวนี้คอกแพะเก่านะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับจากช่องเกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาติ โอ้เหนื่อยมากเลยนะครับ สวัสดีครับ